สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนมื้อนี้ก็ไปเฮ็ดงานมื้อที่เท่าใดมื้อที่ห้าหรือมื้อที่หกกันล่ะพี่น้อง อาจจะเป็นมื้อที่ห้าเนาะก็จำบ่ได้พี่น้องก็รอตอนนี้รอเวลาเฮ็ดงานอยู่จ้ะร้านมื้อนี้นะพี่น้องวันเสาร์วันเสาร์อาทิตย์ร้านเปิดเที่ยงจ้ะก็รอเวลาเฮ็ดงาน คือว่าไปเฮ็ดงานแต่ละหม้องนะพี่น้องสิเว้าสู่ฟังว่าประสบการณ์ก็สิบ่บ่คือกันเนาะร้านนี้ก็จะอีกแบบหนึ่งคือว่า เข้ามาเริ่มงานแล้วจั่งซี้เราจะบ่ได้เตรียมของนะพี่น้องเราจะบ่ได้เตรียมหมูหมากาไก่จั่งซี้ก็ไอ้เตรียมผักจั่งซี้เพราะว่าเขาน่ะสิจ้างอ่าเม็กซิกันเฮ็ดต่างหาก You want to say hi? Huh? <laughs> Look your face. Look. Come here. <laughs> Hey, back. เนี่ยลูกเจ้าของร้านพี่น้อง กินช็อกโกแลตเนาะเต็มปาก เพราะว่าร้านนี้เพิ่นกะแบบว่าจ้างเม็กซิกันเฮ็ดต่างหากทุกสิ่งทุกอย่างนะพี่น้องก็ค่อนข้างที่จะสำบายในเรื่องการเตรียมของการหั่นผักหั่นเนื้อหมูหมากาไก่นะพี่น้องก็มาท่าขายอย่างเดียว แต่ละร้านมันก็จะแตกต่างกันไปนะพี่น้องก็ถือว่าโอเคอยู่จ้ะเพราะว่าร้านนี้เพิ่นค่อนข้างที่จะขายดีพี่น้อง ขายแบบว่า ขายดีว่าซั่นเถาะมื้อแบบยุ่งๆมากๆนะหกพัน ห้าพัน หกพันขึ้นจั่งซี้นะก็บ่ได้เว้าเอาเด้พี่น้องแม่นอีหลีอยู่จ้ะเพราะว่าเปิดร้านปุ๊บขายดีปั๊บจนว่าเลิกงานจั่งซี้แบบว่าบ่บ่ได้หยุดเลยผัดบ่ได้หยุดแกงบ่ได้หยุดจั่งซี้เก้าอี้นี่ที่ข้อยนั่งนี่ก็ไว้ให้ลูกค้านั่งรอจั่งซี้คนก็นั่งเต็มร้านเลยเดะอืมมื้อใดที่มัน busy บัดทีนี้นั่นล่ะก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องเพิ่นก็เลยจ้างไอ้เม็กซิกันมาเตรียมของให้มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้จั่งซี้นะก็ข้อยก็ถามเลาล่ะว่าเป็นหยังคือต้องแบบว่าจ้างเม็กซิกันมาเตรียมให้จั่งซี้เราแบบว่ามีหน้าที่ผัดอย่างเดียวเลาว่าแบบว่าเราผัดจั่งซี้มัน busy นะพี่น้องเราก็เมื่อยพอแรงแล้วเราแกงเราผัดจั่งซี้เฮ็ดเบิดมื้อก็คือว่าจ้างพวกเม็กซิกันมาช่วยจั่งซี้นะพี่น้องนั่นล่ะก็ถามว่าเมื่อยบ่นะพี่น้องก็บ่เมื่อยจ้ะเพราะว่าเปรียบเทียบร้านนี้กับร้านเก่าข้อยนะพี่น้องที่ข้อยเฮ็ดอยู่ผู้เดียวนะร้านเก่าข้อยน่ะยอดขายบ่บ่ดีเดะยอดขายประมาณบ่ถึงพันก็มีนะพี่น้องถ้าขายดีเวอร์ขายดีที่สุดนี่คือว่าพันกว่าพันพันสองพันสามเหรียญแค่นั้นนะพี่น้องนิดหน่อยร้านก็เพิ่งเปิดใหม่คือกันนะพี่น้องร้านนี้ก็เปิดเพิ่งเปิดใหม่บัดทีนี้เบิ่งตามความเมื่อยความลำบากนะพี่น้องเอาเปรียบเทียบใส่กันร้านเก่าข้อยที่ข้อยเฮ็ดน่ะจะเมื่อยกว่านี้ทั้งที่ขายได้ยอดยอดขายได้น้อยเพราะว่าหยังว่าติ เพราะว่าข่อยเฮ็ดผู้เดียวพี่น้องข่อยเฮ็ดผู้เดียวอยู่ผู้เดียวมันก็เลยเป็นว่ามันหนักว่าเขาจ้างแค่ผู้เดียวทั้งร้านจั่งซี้นะบ่แม่นว่าแบบว่าเขาขายบ่ดีเขาจ้างน้อยมันก็เราก็เราก็ต้องเบิ่งว่าการทำงานนะพี่น้องเฮ็ดงานอยู่นี่เฮ็ดผู้เดียวมันก็บ่ไหวจ้ะพี่น้องแต่ข้อยต้องแบบว่าที่ข้อยบอกอะล่ะแล่นแอปแล่นแกงแล่นผัดแล่นล้างถ้วยแล่นเฮ็ดน้ำซอสทุกสิ่งทุกอย่างจั่งซี้ล่ะมันก็รู้สึกว่าเมื่อยล้าจั่งซี้เผลอๆแบบว่าบางเที่ยวันหยุดวันอาทิตย์จั่งซี้ข้อยก็บ่ได้พักนะพี่น้องร้านเก่าเพราะว่ามันต้องเฮ็ดมันสิมันเฮ็ดบ่ทันว่าซั้นเถาะว่าเจ้าของร้านเพิ่นมีงานประจำเนาะแต่ว่าร้านนี้เจ้าของร้านเพิ่นเพิ่นก็มาเฮ็ดนำน่ะพี่น้องบ่มีงานประจำก็เลาขายดีก็ช่วยช่วยช่วยกันไปจั่งซี้นะนั่นล่ะเปรียบเทียบก็ร้านนี้ก็โอเคอยู่พี่น้องบ่ได้เมื่อยบ่ได้อิหยังขนาดนั้นที่เราเราขายยืนหน้างานอย่างเดียวเลิกงานก็ท่ากลับอย่างเดียวบ่ต้องไปล้างถ้วยบ่ต้องไปเช็ดบ่ต้องไปถูอิหยังจั่งซี้นะนั่นล่ะก็บ่รู้ล่ะพี่น้องก็อยู่ไปเรื่อยเรื่อยเพราะว่าก็ตั้งแต่มาอยู่ไอ้อเมริกานะพี่น้องสี่ปีปีนี้ข้อยเข้าปีที่สี่ก็เปลี่ยนร้านมานี่สี่หม้องแล้วจ้ะเปลี่ยนร้านอาหารไทยกับร้านแรกก็อยู่เท็กซัสนั่นล่ะเท็กซัสล่ะร้านที่สองก็อยู่เท็กซัสร้านที่สามก็อยู่รัฐโคโลราโดร้านที่สี่ก็อยู่โคโลราโดนะพี่น้องก็มาอยู่โคโลราโดสองรอบแล้วจ้ะพี่น้องถามว่าพ่อใหญ่ไม้สิมานำบ่นะพี่น้องบ่ได้มานำบ่ว่าซั้นบ่เด้อจ้ะพ่อใหญ่ไม้คือว่าแยกกันอยู่จ้ะพี่น้อง <laughs> แยกกันอยู่คือว่าเราตกลงเราคุยกันในในเรื่องนี้แล้วว่าเราโอเคที่เราอยู่แบบนี้ตอนแรกก็แบบว่ามันสิเป็นแปลกๆนะพี่น้องเพราะว่าคนใดที่แบบว่าบ่เคยแยกกันอยู่กับสามีจั่งซี้ก็สิคิดว่าเป็นแปลกๆแต่ว่าพวกข้อยน่ะพี่น้องตอนที่แรกถ้าว่าถ้าเกิดว่าสิให้แยกกันอยู่เลยก็ก็คือสิบ่แยกดอกพี่น้องอันนี้คือว่าพ่อใหญ่ไม้น่ะเลาเคยมาเฮ็ดงานนำข้อยแล้วแล้วว่าซั้นโอ๊ยลอลิงก็หันลิ้น <laughs> เลาเคยมาเฮ็ดงานนำข้อยแล้วรอบแรกอยู่โคโลราโดนี่ล่ะอยู่อีกคนละเมืองร้านเก่าข้อยน่ะพี่น้องที่ร้านข้อยเฮ็ดรอบแรกนั่นล่ะบัดนี้เลาเลาเคยมาอยู่เลาเคยมาสัมผัสเลาเคยมาคลุกคลีกับคนที่ว่าเฮ็ดงานนำข้อยคนที่ข้อยรู้จักเฮ็ดงานนำจั่งซี้เลาก็เลยไว้ใจนะพี่น้องบ่แม่นว่าสุ่มสี่สุ่มห้าเลาปล่อยให้มาเลยมันก็บ่แม่นจ้ะเพราะว่าข้อยมานี่ข้อยก็ก็มีคนรู้จักที่ที่มาอยู่นำเขาจั่งซี้นะคนเฮ็ดงานนำมีเพื่อนว่าซั้นเถาะเลาก็เลยแบบว่าโอเคไว้ใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่ารัฐนี้สำหรับอ่าเรื่องเงินนะพี่น้องมันก็สำหรับข้อยนะพี่น้องอาจจะบ่ทุกคนเด้อก็รัฐโคโลราโดก็ถือว่าโอเคกว่าอยู่เท็กซัสนะพี่น้องเท็กซัสน่ะจ้างถูกอยู่จ้ะมันก็มีอยู่ล่ะร้านไหนที่แบบว่าร้านที่เขาจ้างโอเคแต่ว่าข้อยบ่พ้อนะพี่น้องข้อยไปบ่พ้อแล้วก็ข้อยข้อย บ่เห็นว่าซั่นเถาะข่อยก็เลยแบบว่าเออเลือกมาอ่าร้านนี้ที่ข่อยเคยมาดีกว่าแล้วก็มีเพื่อนมีหยังแบบว่ารู้จักกันอยู่นี่พร้อมจั่งซี้ล่ะนั่นล่ะนะพี่น้องหลายๆคนก็ถามมาว่าพ่อใหญ่ใหม่คือกล้าปล่อยให้มาผู้เดียวคือได้แยกกันอยู่จั่งซี้นั่นล่ะผู้ใดได้ติดตามข่อยก็จะรู้ชีวิตข่อยดีนะพี่น้องหาเงินก่อนบ่หาก็บ่มีแล้วพี่น้องรายจ่ายรายจ่ายเฮามันหลายนะพี่น้อง <laughs> เพิ่นหัวขวัญ หน้าเจ้าของ <laughs> โอ๊ย my god โอ้ย พี่น้องไปก่อนเด้อ <laughs> น้องเฮ็ดน้ำกาแฟข่อยเหี่ยวเดี๋ยวข่อยไปความสะอาดเนาะพ้อกันคลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยค่ะไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย <laughs>